คืนเดือนมืด ผมเดินกลับบ้านตามทางลูกรัง เงาของตัวเองทอดยาวไปตามแสงตะเกียง แต่ไม่นานนัก ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เงาของผมมันยาวผิดปกติ ยาวจนเกือบพ้นแนวไม้ ผมก้าวไป เงาก็ก้าวตาม ผมหยุด เงาก็หยุด แต่มันไม่ได้หยุดตรงที่เท้าผม เงานั้นสูงโย่งเก้งก้าง แขนยาวเหยียดผิดรูป ยืนซ้อนทับเงาของผม ดวงตาสองข้างเป็นโพรงดำมืด เงยหน้ามองด้วยเสียงครางต่ำๆ หัวใจผมเต้นแรง รีบเร่งฝีเท้า แต่เงากลับยืดยาวไล่ตามมา ยิ่งผมวิ่ง เงานั้นก็ยิ่งประชิดใกล้ จนผมแทบหายใจไม่ทัน สุดท้ายเมื่อผมเลี้ยวกลับไป ผมเห็นมันไม่ใช่เพียงเงา ร่างผอมโซ สูงชะลูดของเปรต ยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ริมฝีปากยาว ฉีกเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยว จำข้าได้หรือไม่ เสียงนั้นทำให้ขนแขนทั้งตัวลุกซู่ มันคือเสียงของชายคนหนึ่ง ในหมู่บ้านที่ตายไปนานแล้ว ผมวิ่งสุดแรงกลับบ้าน ปิดประตูลงกลอน แต่เงานั้นยังตามติดอยู่ในสายตา แม้ปิดไฟมืดสนิท เงาสูงโย่งก็ยังทาบยาวบนผนังห้อง เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น